เธอมีแฝดบอ ฉันเห็นแฝดเธอนะ ใส่แว่นตาเหมือนกันกับเธอเลย
นิสัยเอาบ่หมด
เอา
ผิดแล้วอู้หน้าแตกเลยอ่ะ
นิสัย
พี่แลนเอาให้ดูหน่อย
ไหนครับ
พี่แลนเอาให้ดูหน่อย
แฝดคนละฝา
จบนี่นี่นี่
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ แม่แม่ FC ทุกท่าน เอาเบิงเบิงเบิงค่ะ ถากหญ้าให้แม่แล้วนี่โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ให้นางนั่งคันหลัง
ไปแล้วจ้า บ่ตาพอเลยไปเรา
ขึ้นไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวขึ้นถนนก่อน
โอเค โจบั้นท้ายและบั้นท้ายอวบๆจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ย เอาอย่างเงี้ยเว้ย
ขาเงายางสาวเอาสาวเอา รีบมากรีบมากเออเออกลัวเราแซงไงเฮ้ยดะเฮ้ยดะ เราจะไปเที่ยวกันนะคะ ไปออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายได้เวลาเลาะไปมาสิขึ้นรถนะแม่ติ
มาเลย
เออ แข่งกันเลยเฮาอุดอุดอุดไม่เล่นไปแล้วไปแล้วสู้ได้บ่เอา เอา เอา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยแข่งเราจริงด้วย
เออแข่งเราด้วยแหละโอ้โห พุดอะพุดอะพุดอะ อุ้ยอุ้ยสิสกัดเตอุ้ยอุ้ยไปด้วยไปด้วยวัสัน เอียะ ออกก่อนแล้วออกก่อนแล้วค่ะ ออกก่อนแล้ว
ไป
เออ
ไปเลยหนู
<laughs> มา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 มือนี้ไปหาน้องมดมือแล้ว ผ่านบ้านผู้บ่าวก่อนจักหน่อยสิ
โบกมือสิ
ไปโบกมือใส่ผู้บ่าวสิ เร็ว มาเลยจ้ามาเลยจ้า ถนนนี้ปีจอง ฮึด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออดะผู้สาวเออผู้บ่าวเอิญอุ้ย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 เออเออเออไปแล้วไปแล้วไปหาพี่นรินทร์แล้ว ใจสาย เฮ้ยพูดอ่ะเพิ่นไปเอาหยาน้ำผู้บ่าว เอ้ย
เขาเรียกว่าเจนทแมน
ไปแล้ว
คอหักเอา
<laughs> สิไปหาผู้บ่าวตั้งผุ่นอีกติสิไปหาพี่นบติ โอ้ ปุ่นให้พ่ออันแกะเสือกให้ก่อน แกะเชือกให้หนูนะจ้า ลูกสาวนำหนาไปแล้วค่ะ วันนี้เราดีหน่อยนะคะ มื้อนี้เรา ได้เปรียบพ่อเสียมแน่ <laughs> ซุมื้อมีแต่เฮาย่าง พ่อเสียมขี่มื้อนี้เฮาขี่เด้อพ่อเสียมย่างเอา ว่า เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน แล้วเนาะพี่ปี ไปเลย ไปกับพี่เอฟมันละไปโลด
จะถ่ายกล้องหน้าอีกเหรอ
ใช่ ฉันกลับกล้องนะอยากไปด้วยเหรอจ๊ะเห็นไหม เอฟเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
เห็น เห็นอยู่
มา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  มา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 ทานแน่แม่ทานแน่ทานแน่ รอแน่รอแน่มาเร็วมาเร็ว
เริ่ม speed แล้ว เริ่มแล้ว
คนเขารู้ความลับหมดเลยพ่อใหญ่สิม กระเป๋าน่ะถุงมันปีนออกน่ะ เขาก็ฮู้นั่นตัวว่าเจ้าบ่มีเงินแหม
ถุงหลังแหม
ถุงหลังแหมถุงตูดแหม
ถุงหน้ากระขาด
โอ้ยเนาะนั่น แล้วเขาเลยสิว่าเมียบ่ให้เงินพ่อบาทอีกละ
ถุงหายหมดแล้ววะ
เขารู้ความ
พูดเขารู้ความลับหมดเลยอะไรวะเนาะปีเนาะพูดอะพูดอะพูดอะ
ถุงจะได้ขาดทั้งสองขา
เดี๋ยวพาไปหาพี่บุญหลาย บุญหลายมาแล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงพี่บุญหลายแล้วจ้า ไปแล้วเข้าไปหาพี่หลายกันปีถามแม่อยู่นี่เด้อ ปีถามแม่อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวแม่สิเข้าไปหาพี่หลายก่อน
สวัสดีครับ มาได้ไส
มาหลาย มาจักกะจี้กัน ฉันก็คิดถึงเธอฉันก็มาหาเธอนี่ล่ะค่ะหลาย
ได้งวดใดโอ้ได้งวดใดได้เลขได้เลขเด็ดงวดใดอันตัวใดเด็ด
ฉันบ่ฮู้ตัว
บ่ฮู้ตัวมันบ่
แม่น
จะเอาชุดหาใบไปเลยกัน จัดชุดใหญ่ไปเลย
หนีบมือกันนะ
ก็ฉันบ่ฮู้เนาะว่าฉันสิเอาตัวใด
เอาคือบ่มา
เธอมีแฝดบ่
ฮะ
ฉันเห็นแฝดเธอนะ ใส่แว่นตาเหมือนกันกับเธอเลย
นิสัยเอาบ่หมด
ไปทักผิดแล้วอู้หน้าแตกเลยอ่ะ
เอา
นิสัย
พี่แลนเอาให้ดูหน่อย
ไหนครับ
พี่แลนเอาให้ดูหน่อย
แฝดคนละฝา
แมนบ่
อันนี้รอกว่า
แมนเตี้ย
คืออยู่ดีล่ะ
เออเห็นไหมมีแต่คนบอกว่าคืออยู่เด้หลาหลาย
เบย
เธ
ไปหาขี่ไฟฟ้าบ่วะจำมวน
อทำไมถึงจ่อยแหงแท้
แรงบ่ อิหยัง เอาไปซะสัตว์ แม่นข่อยออกสิรอก็ผัวเจ้าเด้
อย่าเจ้าไปยืนใกล้ๆกันเบิ้งกันผัวข่อยได้แว่นตามาหนา ป๊าด รอขนาดเด้อ
เอามาแม่มาเร็ว มาเร็วเร็วพี่แล้ว
นี่ เออไปหาแน่จำได้บ่จำพี่หลายได้บ่
ไปตรวจกัน
สายจวดแล้ว จวดกว่าป๋ากะแย่งคุณเด้อสิบอกให้แหลนเอ้ยขอบคุณค่ะพี่แหลน
แนวมักนอกกล้วย
แต่ว่า
เออสวยบ
แต่ของมามันคือพ่อปีว่าสั่น
สวยบ่พี่หลาย จำได้บ่จำพี่หลายได้บ่
โอ
หิวนะหิว้แห้งหิวแห้ง
ยกะเกี่ยวให้หมดก่อนแน่ค่ะ
โอ้ยเอาไปเลย
เอาหมดเลยขอหมดเลยได้ไหมปีว่า
ขอบคุณค่าด้วย
หมดเลย
ขอบคุณค่าด้วยใจสวย
สวยนะสวย
เสียงด้วย
นี่
มาแล้ว
หมดแล้วขอพี่หลายผุน
แต่ว่ากล้วยนี่บ่ต้องห่วง
อ่อนพี่หลายผุน
ก่อนพี่ไลเอาพี่ไลเอาให้
เออ
แลน
จำพี่หลายได้บ่
ใครกินบ่ได้
กินได้หรือเปล่า
พ่อใหญ่เต็มเจ้าหันหน้ามายิ้มเบิ้งใส่แว่นตาคือกันวะ <laughs> คือกันเนียงอยู่นะดะ
ไป
หายัง
หาหยัง
ไป
มันหมดแล้ว
มันบ่ได้โลกมันบ่แล้ว
เออหอมแก้มพี่หลายจักฟอดหนึงนะสิได้โอ้สิขามหด
ไปโอ้ย
ไปหยังมันมาเหยียบ
เหล็กพุ่นมา
ไปจุบกันไป
เล็ก
จุบพี่หลายก่อนจุบพี่หลายเลยเดี๋ยวได้เลย
บ่สูงบ่สูง
จุบพี่หลายจุบจุบ
จุบ
โอ้จุบโพด
นี่ นี่ นี่นี่
ไม่ต้องจุบกันเลย
นี่
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
สั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเห็นไหมพี่หลายเอ้ยคิดหอดแห้ง
ไม่อยากกลับเด้อ
บ่ได้พ่อพี่หลายดุนแล้วเด้
ไม่อยากกลับ
บ่อยากกลับเลยบัดนี้
หลายเด้อใหญ่มากพี่โดนเรา
อืม
กินบ่ได้ดอกไข่นั่น
ไปกินมาได้กินแต่กล้วย
ไข่ไว้พี่ผู้หลายกิน
กล้วยกูเลยวะ
<laughs> เอาไข่ไปให้พี่บุญหลายบำรุง
บำรุงอย่างบำรุงไข่
ไข่
บ่ต้องบำรุงดอกคู่มือก็ใหญ่อยู่
ขาดโอขาดสารอาหารน่ะเพราะว่า ขาดไอโอดีน
ไปจับตะไคร่น้ำพีบุญหลายนี่เฮ้ย
มักไข่บ่นี่ก็ได้
กินไปได้
มักกินไข่บ่
เฮ้ย เฮ้ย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 
เออปีใหม่อย่าไปซาวไข่พี่หลายนะมันจะแตกปิ๊ปี
ไป
มันสิแตกไข่แล้วมันสิเน่านะพี่
เนาะ อุ้ย
แต่แม่นเนาะ
เจ้าแต่พี่หลาย เอาเลยแม่แลนชอบตัวไหน
มักตัวไหนตรงนี้
684 584
ได้ยุติ
ต่าง2 บาทอีก
ได้เหรอ แหลนเป็นจังไดคนหน่อยห้องบ่
884
หาแหลนคนหน่อยห้องบ่คนหน่อยแหม
บ่ค่ะ
เลี้ยงง่ายอยู่ติ
เลี้ยงง่ายอยู่
บ่ให้บ่แอวแม่นตัว
บ่ ค่ะบ่ บีบแต่บ่เป็นหยัง
อันตู้รู้อยู่ไสมา
หนูกลับบ้านหนูนู่นค่ะนั่งอยู่พุ่น
เดี๋ยวไปดูตู้รู้ก่อนแม่แล่นเลือกเบิ่งเลยมักตัวใดมาหาลูกชาย โอ้ยเพิ่นไปนั่งเฝ้าพ่ออุ้ยเพิ่นแหม จังไดจังติดกันแฮงแท้ ฮะ ชื่ออะไรนะ ชื่อแพนด้าเหรอ แพนด้าแพนด้า แพนด้าจำแม่ได้บ่ แพนด้าแพนด้าเริ่มแม่ละบ่ เฮ้ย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  ติดอุ้ยค่ะขนาดเลยค่ะฮะ พาพี่ปีมานี่ อุ้ยมานั่งเฝ้าพ่ออุ้ยคักเลยอ่ะ ปาด ฮะ ดีแต่บ่เข้าไปนอนน้ำ พูดน่ะเข้าไปหาอันพี่แสนคุณก็ได้
มันอยู่กับตัวใหญ่เอาเห็บมาเต็มเหาไหม
ฮะ
เหาน่ะมีตัวดำๆ
ตี เต็มนี่เลยนะ
เต็มเลย
อยู่บ้านบ่มีเด้
ต้นมาผมมีเลยคิดมา
แสดงว่าหมูอยู่นี่บ่ได้ฉีดยาบ่ ไปเล่นเล่นน้ำมาเล่นน้ำละ แพนด้าเริ่มแม่ละบ่ ตูลู อ้ายเอิ้นตูลูเล่นมา ตูลูตูลูจ้อยจ้อยจ้อยคิดถึงคิดถึงคิดถึงจังเลยเอดะเอดะเอดะเอ้ย คิดถึงจังเลย
อันนี้นะตัวขาวหัวหน้าเขาน่ะ
ใจพุ่นนะ
ตัวเอาเห็บเอาเหามา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ยอุ้ยจำแม่ได้แล้วจำแม่ได้แล้ว จำแม่ได้แล้ว จำแม่ได้แล้ว พุ่นปีใหม่ยืนอยู่พุ่น คำน้อยเอ้ยคำน้อย ปีใหม่ยืนอยู่พุ่นอยู่กับแม่แล่นเพิ่นมาเข้าโรงเรียนคณิตศาสตร์ <laughs> แม่แล่นมาเข้าโรงเรียนยำแรง คำน้อยคำน้อย ดีครับก่อน
ดี
ไป
ครับ นี่
คือบ่มีเสียง โอ้ครับจังสี่เสียงบ่มี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตูลูตูลูตูลู เฮ้ย อุดหนุนหน่อยแม่แลนอุดหนุนจ้า แม่แลนมาเยี่ยมแล้วคำน้อยเอ้ย
เอาสามตะกร้าเลย
เหมาใช่ไหม FC ควันหลง FC หลงมาค่ะ หลงมาจากไหนไม่รู้นี่FC หลงเหลืออยู่3ตะกร้า อุ้ยอยากไปน้ำแม่ติ ฮะ จำได้แล้วจำได้แล้วจำกินได้แล้ว ขอมือ ขอมือกันขอมือกันเอ้ยับยับ ดึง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 เฮ้ยดึงดึงเฮ้ย ครับโอ้โหครับอย่างหล่อเลย ครับโอ้ผุนตั้งผุนจ้าอย่างเดียว เนาะ มาแล้วมาแล้วมาหาแสนเนาะแสนคูณ
เออ
มหาค่ำคูณ
ไม่วางเลยปันกันกับปูปันเด็กหญิงเป้เลย
ไม่ได้ทักทายกันนาน
สิไปซ้ายนั่น
อยู่โน่น
จะไปเลือกผัก
อุ๊ยสิไปเลือกผักติ พุ่นพุ่นไปเล่นกับน้องแสนคูณพุ่นไป ไปพุ่นไปเล่นกับผู้บ่าวพุ่นไป
ไปเล่นบ่แม่นสิไปกินกับน้องติ
ไปเลยจำได้บ่น้อ จำกินกันได้บ่ วูสายจวดนี่ โอ้คำน้อยย่าน
นี่เลย
นี่มาหอด จัดเต็มเลยว่าป้าด คำคุณหนีเลยค่ะแสนคูณคำคุณ โอ้ย โอ้ยมาดมกินเบิง แม่นพี่ปีบ่เนาะ เตี้ย เฮ้ยผู้สาวมาเศร้าเลยเสียสละให้ผู้สาวเลยค่ะ มาโทตำพ่อตำเพิ่นอันผู้อ้วนผู้พี่นั่นล่ะเนาะเห็นผู้สาวมาเพิ่นเสียสละให้ผู้สาว
กินของน้องไปเลย
กินหมดแล้วอ่ะ โอ้ หอบคำบักใหญ่เลย ข้าตะดมเขาอยู่นี่ละเนอะเขากินหมดแล้วจะโง่ไปหาตะกร้า
ของข่อยหายไปไหน
ไปลักแย่งกันหยิบแล้ว
กำลังจับได้ว่าคอยเจ้าของ
พูนพูนพูนทั้งพูนกับหอบ
ตาพุ่นก็หอบนี้ละพุ่น
หอบเข้าตะกร้านี้แล้วเหรอ
ทักทายน้องไหมแม่ คุณถ้าคุณเก็บตะกร้า
ได้แลนแต่แล้ว
แล้วพอเช่าโลกกันมุดไปอย่างเดียว
ปุ่นปุ่นเบิ่งเพิ่นถอยหลังใส่ปุ่น
เอ้ยคักกว่าแต่เนาะบ่ไปใส่มาเด้อ อะไร
หาหยังลูก อุ้ยออมสินออมสิน
เวลากอมสินพี่อุ้ยบ่ได้เลย
ไปลักออมสินพ่ออุ้ยบ่ได้เด้อลูก นี่อะ งั้นไอ้ไปสอกกระตาเขาแล้ว
เฮ้ย
ไปสอกกระตาเขาแล้ว หมดไปนอ หมดไปนอ
รักออมสินเด้อลอยออมสินบ่ได้เด้
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณมากๆจ้า บ๊ายบายค่ะ